สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ ผ่านทางมานะครับ ก็ วันนี้เรามา ตีล็อก ปลูกน้อยหน่า นะครับ ก็เกือบเสร็จพอดีมั้งที่มา <laughs> นี่ครับเราก็จะ ใช้คนสามคนนะครับ ยืน สองคนนะครับ แล้วก็เดินเสียบไม้คนหนึ่ง แล้วก็เวลาจะเสียบไม้จะเสียบตรง ตรงที่มันมีเชือกแดงๆนะครับ นะครับ คนเดินเสียบไม้ก็เดินไปแล้ว
อืมไลฟ์สดลุงโลกไลฟ์สด ไม้
นี่นี่ป้าป้าไม้อยู่นี่
เออเออมองนะมองไม่เห็นไม้
นี่ครับ กระตุกไม้ ให้ตรง หลักแล้วฝั่งนู้นก็จะดึงให้ตึง นะครับ
ฮะ ตรง ตรง กี่ตันลุงโลก
คนปักก็เดินมาเรื่อยนะครับ ปักตามร่องนะครับ
ไหนไอ้ไอ้อะไรอะไอ้ไอ้นักร้องนั่นมัน แค่นอนมันก็ได้เลยกินข้าวก็ได้ตังค์ ทางนี้เสเออ
นี่ครับ อันนี้ก็เป็นเกล็ดเล็ก ๆ นะครับ ก็ต้อง ปักไม้ไว้ในฝั่ง ฝั่งที่ยัง ยังไม่ตีนะครับ เวลานั้นจะได้ลากไปเลย ไม่งั้นจะต้องยกให้พ้นไม้ ไม้ก็จะล้มอีก อันนี้เป็นเทคนิคเล็ก ๆ นะครับ ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ